สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ จะเป็น อี พี ที่ สี่ศูนย์หก นะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการเลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการรับชมนะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ
สงสัย เรื่องเบียร์ให้เปิดไม่ต้องมาเปิดหรอกแต่คุณพระแต่อะไรอะ ค่าไฟสถานีรถไฟอะ ถ้าเราเรียกร้านถูกได้ยี่สิบสามสิบอะแกะหน้าแกะหลังอะนะไม่มีแกะกลาง
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หนึ่งนะจ๊ะ
พระแกะยาวเยอะ
ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะ
เท่าไหร่ ส่งให้นิ้วอ่ะ เรียกมาเป็น ทีละร้อยสองร้อยสามร้อย แต่
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะคะ
บอกไอ้โง่ก็ทำอย่างนั้นแหละแต่มันเรียกไม่ไหว เรียกไม่ไหวว่า วันนึงเป็นร้อยหมดนะดีลืมพื้นเลยอะ ที่หนึ่งสี่ล้านห้าพันนะจากเจ้าเนี่ย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามนะคะ
เราก็นัดมันว่า
ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ
เจ้าประจำอยู่แล้ว แต่จากที่เปิดอะเปิดแต่ค่าที่มันจะแพงหน่อย ลองไปหา ห้องแถวนั้นก็ได้
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่นะคะ จะไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ
พอพอพอเจ็ดเจ็ดไปเจ็ดไปแล้วเจ็ดร้อยแล้ว
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ
ทีก็ไม่มีจะกินเลยนะ มาม่ายังมีจะกินเลย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ
ไม่มีก็มี
ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะ
ห้าปีมีปีสองปี สองสองปีก็สวยเลย ปี
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ
แล้ว ต้องไปตั้งตรงไหนเพราะว่า
ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ
ก็รับรวมกันเล่นพระนี่แหละเลี่ยมวัน วันเลี่ยมแค่ห้าหกองค์นี่ก็ แล้วสบายแล้ว ไม่ใช่ร้อยเดียว
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ
เลือกลายเลือกอะไร
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ
อ่าถ้าตัดไปแล้วองค์ละร้อยแต่ถ้าดูงานเขาว่าเขาต้องการแบบนี้ ต้องการลายขึ้นมายกขึ้นอะไรหน่อยอะไรแกะลาย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ
พี่รวยอ่ะใช้เวลาแค่ปีเดียวจากคนกลัวมาจากเชียงใหม่ ใช้เวลาปีเดียวมีบ้านราคาสี่ห้าล้านนะปีเดียว ใช่ครับเล่นเนี่ยโอ้โหถ้ารู้จักคนยิ่งเยอะนะ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ
มีเจ้าเดียว
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ
ไม่มีปัญหาแต่ก่อนมีตั้งหลายเจ้ามีพี่รวยมีพี่ทักมีทำ ไม่พอเขาเห็นอย่างเดียวเท่านั้นเอง ใช่เราแค่เอง
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ
ก่อนมา
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะจ๊ะ
เอเจี๊ยบ รวยตีไอเอห้าหกคนนะก่อนเนี่ยเรียงกันเลยนั่ง
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ
ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ไอ้ปีเดียวเขารับ
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ
ไอ้ปีนะมันคนพิจิตรนะนั่งรถไฟมาอยู่นี่นะนั่งรถไฟเช้ามานั่งมาเปิดสถานีนะมันไม่เรียกบ้านกันแล้วมันไม่เรียกบ้านเลยนะ
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ
วัน
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ
ไวไปไวมาไวดีอย่างตอนนี้ก็สองโมงเนี่ยสี่โมงเอาแล้ว เสร็จเลยมันมีลูกค้า เอาได้เลย
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ
ไม่เยอะอะพี่รวย
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ
แล้วบ้านเนี่ย แพงนะแพงนะก่อนที่บอกโอ้ยงานอยู่นี่แพง
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ
ลูกชายเพิ่งออกไป
ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ
นะออกไปจอด
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ
สามสิบบาท
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ
เพราะว่า ตอนนี้ ห้าหมื่น แต่องค์ละห้าองค์ละห้าสิบบาท
โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ
อ่าแล้วกำไรแล้วได้กำไรห้าสิบ ตามพันเลย
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ที่ไม่เป็นพระเนี่ยที่บอกกำลังหัดเล่นเนี่ยเป็นพระมาก ขายดีกว่า ไอ้คนเก่งเนี่ย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทถ้ากินเอ็ม บีนะ เขามากันทีนี่วันสามสี่หมื่นได้อะ คนที่
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ
การซื้อขายใช่ไหม
ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ
แล้วพอวันนั้นมา ได้แล้วมันก็ นั่งรถไฟ
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ
พี่น้อง ขายพระหมด ไม่มีใคร
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ
แต่งานเรียบ สบาย
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ
ใหญ่ที่สุด ขายของออนไลน์ ลองที่มาสังเกต เส้นทางก็ แล้วลอง
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ
ไปรษณีย์กี่นี้ก็เจอ
ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ
ว่าคนบอกว่าคนโง่ขายของออนไลน์เยอะเยอะจริงๆเยอะเยอะที่สุดเลย เยอะที่สุดเลยเพราะไปรษณีย์
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ
เกือบร้อยอ่ะ อยู่เส้นทาง
ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ
ได้แค่ ล้าน เจ็ดบาทแปดบาท ได้ประมาณ
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ
อ่า แล้วมันหาได้ที่ไหนเนี่ย รวยแน่นอน
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ
หาห้องเช่าให้ได้ก่อน
ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ
เพราะสถานีมันเป็นแหล่งที่เล่นพระ เราเดินดู เดินดูเอาว่าถ้ามันมีห้องว่างคุณเก็บไปแล้วห้องว่างให้เช่า
โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ
อ่ามันมีมีโซนนู้นนะไม่ใช่ไปอยู่โซนนาฬิกานะ
ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ
สนามพระอยู่ ที่ขี่เลยมานะเลยตรงที่เราเข้าไปใช่ไหม เลยมาเป็นห้องห้องห้องที่พระวางพระ
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะคะ
ที่ไว้เก่า
ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ
ใหม่ด้วย ใหม่ๆอาจจะหายาก ดูก่อนก็มีก็มีดู
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะคะ
ไปเอาพา
ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ
แนะนำมาเปิด สถานที่เล่นพระ มีคนมาวางพระทุกวัน
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ
เออ รูปพระ ที่เราไปทำ
โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะคะ
บาทร้อยบาท
ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ
เราทำเลี่ยมเกาะรับเลี่ยมกันน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ อี พี ที่ สี่ศูนย์หก จ้า